แค่
เนาะ
แค่
เอา
แค่ยาน
แค่ยาน
สวัสดีครับ มื้อนี้คนธรรมดาบ้านๆนะครับ เด้อมา ถามแม่ตุอาน้องพอครับ สวัสดีครับสวัสดีไม่กันได้ครับมื้อนี้คนธรรมดาบ้านๆครับ มา พาลูกพาเมียครับ ลูกเขยลูกไผ่ครับมา
ดีใจนำเด้เนาะได้ลูกเขยลูกไผ่แล้วล่ะ
ยามแม่ตุอาครับ ครับ ยามแม่ตุอาครับแม่ตุอาสวัสดีครับแม่ตุอาครับสวัสดีครับ
โอ้อยู่ดีมีแฮงหลานเอ้ย
ครับผม น้องของพ่อครับ
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อมีอายุมั่นขวัญยืนเก้า
น้องของพ่อมื้อนี้ ลูกก็ครบใกล้อยู่ครบเวลามื้ออื่นนี่นะครับได้ไป60 ปีมื้ออื่นนะครับนี่21 พย 2503ครับปีนี้ก็อยู่ครบ60มื้ออื่นนะครับ เลย มื้อเดียวจังหวะพอดีครับ มงคลที่ดีครับ ก็เลยลูกว่าก็เลยชวนลูกมากราบ ย่าครับย่านะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นน้องของพ่อครับครับน้องของพ่อครับเพิ่นก็ยังอยู่เพิ่นโคตรตัว ปีนะครับปีนี้
แปด
88เจ้าเกิด7
จังจัก
7 7 คือ76ตัว
เกิดปีละกา
โอ้รักกา
ลูกดื้อหอบลูกไว้เสื่องและหลานไผ่นะ
เกิด2475
เมียคนนะ
75พ่อ แม่ปีพันปีหลวงพุ่นตัว แม่ละ88 89พุ่นละนี่โอ้แม่ ขอพรไม่ตัวอาเด้อไม่ตัวอาเด้อลูกหลานขึ้นฮอดพอดีขึ้นฮอดน้องพอครับพอดี
อยู่ดีมีแฮงเด้อหลานความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ มีอายุมั่นขวัญยืน
แต่ว่ามาขอพร ไม่ตัวอามื้อนี้ลูกเต้าครับผม
หาเงินหาทองให้ร่ำรวยเด้อหลานเอ้ย
แต่ว่าขึ้นฮอดหลาย
ให้เงินทองไหลมาเทมาเด้อเบิดสุผู้สุคน
ขึ้นฮอด เป็นเวียกกับจังหวัด ขึ้นฮอดอยู่ขึ้นฮอดอยู่เรื่อยแต่ว่าหากมีโอกาสพอจะได้มาครับมาตะกี้กับพันๆมากับแวะนิดๆหน่อยๆครับอันนี้ก็พาลูกพาเต้าพาเมียมา กราบมาขอ พรจากแม่ตู้อาเด้อแม่ตู้อาเด้อขอให้แม่ตู้อาอยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืน อยู่น้ำลูกน้ำหลานไปตลอดเด้อตู้อาเด้อลูกเต้าก็ขึ้นฮอดลูกหลานขึ้นฮอดอยู่ตลอดนั่นละ
สาธุสมพรปากลูกหลาน
บ่แม่นว่าบ่ขึ้นฮอดขึ้นฮอดอยู่เด้หากบ่ได้มาย้อนทุกข์ย้อนจนครับ
ทำบุญตักบาตร ทำบุญตักบาตรหยาดน้ำอุทิศส่วนบุญให้
ย้อน ครับผม ครับครับ
พ่อแม่ บ่ปลา
วันนี้ขึ้นฮอดพาเมียอันนี้กับเมียพา มากราบแม่ตุยาครับมากราบแม่ตุยามาหาแม่ตุยาครับ
ได้มาจะเถื่อละอ่ะได้มา
ก็ขึ้นฮอด ครับ มาเทื่อหนึ่งตั้งแต่บ่ทันได้ลูกพุ่น ตั้งแต่เอากันใหม่ๆพุ่น
ลืมหมดบานมันนะแต่ว่าเห็นแม่ป้าอยู่นาเนาะ
ลูกฮอดลูก แต่
เฮ็ดนาน้ำกันเออเห็นอยู่นะ
สมัยนั้นนะครับ ขึ้นฮอด มาเฒ่าเอาฝ่ายมาผูกอันให้แม่ตู้ผูกแขนให้แล้วขอเพิ่น
เอาไฟไหม
ให้แม่ตู้ผูกให้ก่อนขอพรสักก่อนแล้วก็ผูกให้แม่ตู้คือเก่าหรือว่าแม่ป้าอะไรไหน
แม่น
เนาะแม่เขาจะมาผูกเพิ่นก่อนเนาะเอาให้เพิ่นผูกให้ก่อนเนาะขอพรแม่ตู้ก่อน เอาให้แม่ตู้ผูกให้ก่อนแล้วค่อยผูกให้แม่ตู้เขาน่ะ ขอพร ครับ
นี่ไม่ได้หลานเธอวะเนี่ย
บ่มีครับ
มันจะพากันเกี่ยวเอาให้พ่อให้แม่เลี้ยงให้
ลูกหลานก็ได้เอาหลาน
น้อยเถ่าแล้วมันอันนี้ยากเลยลูก เถ่าลูกมันแล้ว จักปีละจักละ สูงโม อันผู้ใดน้องเป็นคนนี้เป็นน้องหรือเป็น จักปีละอันเพื่อน
32
น้องแก้มน้องแก้มแบบ ไปเศร้าเก็บเศร้าเก็บปีเด้
ขอพรในตู้ก่อนแล้วไปมัดในตู้ครับ มีตู้ยาตู้อากับต้นเกิดปีเดียวกับแม่ พระราชินีพันปีหลวงพุทธเนี่ย475
ว่าถือให้ตัว
เอาลูกหลานให้แม่ตู้ผูกให้ลูกให้แม่ตู้ยาแม่ตู้ยาผูกให้ลูก ผูกให้ มื้อนี้คนธรรมดาบ้านๆก็มาขึ้นฮอดแม่ตู้ยาน้องพอครับ แต่ยังผู้เดียวนี่แหละครับน้องนาเพิ่นไปบ้านเก่าเบิดแล้วครับก็เลยขึ้นฮอดก็เลยมากราบมาขอพรจากเพิ่นครับ
เอาผ้าเต็มมาปิดไว้
บ่มีโอกาสดีได้จังหวะโอกาสลูกเต้ากับมาหาสาธุเอาบักหลามาลูก ให้แม่ตู้ผูกให้ก่อน ผูกแขนให้ลูก เอาแม่ตู้ผูกให้ก่อนลูกขอพรจากแม่ตู้ ให้อยู่ดีมีแฮงให้อยู่ดีมีแฮงเด้อลูกเด้อ แม่ตู้ผูกให้ก่อนขอพรแม่ตู้ก่อน เอาละ เอ๋ลูกเอามาผูกให้แม่ตู้ผูกให้เอาลูกมาตู้ยาผูกให้ลูกมา
เอ๋มา
อันนี้ลูกเขยแม่ตู้ ลูกเขยครับ มาลูกมาอิ๋วลูกแม่ตู้ผูกให้ได้ลูกแม่ตู้ยาผูกให้ได้ลูก ขอพรจากเพิ่นลูกแล้วเขาไปผูกแขนในแม่ตู้ แต่ละคนธรรมดาบ้านๆก็คือฮอดกับบ้านเก่าบ้านเกิดเนี่ยลูกบ้านเกิดพ่อได้เนี่ยบ้านเกิดตัวลูกเนี่ยบ้านเกิดตัวพ่อเกิดอยู่นี่แหละบ้านนี่แหละบ่แม่นพ่อบ่ได้เกิดอยู่ไสได้เกิดอยู่นี่เด้ ฮะ จำได้อยู่กับมองเคยตกโกบักอันเข่งก็อยู่นี่แหละเฮือนมีตู้อาอยู่นี่แหละเนี่ยในเฮือนอานงอยู่นี่แหละตกโกบักเข่งเกือบตายมันไปตู้อาเนาะ โกบักเข่งน่ะ น้ำสางก็อยู่หลังบ้านแล้วนี่น้ำสางกินน้ำสางน่ะ เ
ไว้ให้สุขคนเด้อ
ถูก มาเอามาเอาไฟมา เอาผูกมามัดแขนให้ตู้เสียลูก
พอมัดก่อน
รู้ว่าขออนุญาตแม่ตู้อาเด้อขอผูกแขนให้แม่ตู้อาคืนบัดเนี่ยขอพรให้แม่ตู้บัดเนี่ย ขอพรให้แม่ตู้ก่อนให้แม่ตู้ให้พรแล้วขอพรแล้วดิ ถูก
ลูกหลานมาอยู่นำมาหา
มาหา
ให้พ่อให้พ่อกัน
ครับตู้
ทำบุญกินทานอย่างน้ำคิดคนดีคนนี้ได้ได้ก็ได้
ดีครับ ลูกหลานคิดฮอด คิดฮอดน้องหอมอยู่มื้อนี้จะเรียกพาลูกไปกันนะ แล้วก็เฒ่ามาแล้วลูกหลานบ่ฮู้จัก พี่จักน้องเนี่ยบ้านมีพี่น้องก็บ่ฮู้บ่เห็นจักเทื่อเดี๋ยวสนุกพาเคยพามาเทื่อนึงตั้งแต่น้อยๆพุ่น มาก็เป็นหยังตะกี้เนาะ คุณป้าคุ้มครอง ผู้ยาก็ให้อยู่ดีมีแฮงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรอยู่กับลูกกับหลานไป ตลอด120 ปีเด้อตัวเด้อสาธุ120อะไรกันตามนั้นนะตัวเนาะ
เด้อ
มากินแล้วดิกินแล้วดิบ่ยากหรอกเด้ออร่อยกินแล้วกลับมาละ เออทันที
พี่เอมามัด
เออเออ
อ่ะเดี๋ยวผม
อ่านวะ
จานมาแน่ ป้า จานเป่ามา
เออลูกหลานก็ได้คนธรรมดาบ้านๆเด้อคนหนองคายขึ้นฮอดบ้านเกิดครับนี่ละบ้านเกิด ของคนธรรมดาครับบ้านๆขึ้นฮอด ลูกกัน เต้าขึ้นฮอดพ่อฮอดแม่ก็ได้ซ้ำพ่อซ้ำแม่ซ้ำแม่แหละครับซ้ำพ่อแล้วเพราะว่าน้องของพ่อครับคนธรรมดากับบ่มีหยัง ขึ้นฮอด หอมๆอยู่มื้อนี้ก็ครบรอบได้เดี๋ยวนี้ก็60 ปีพอดีมื้อนี่แหละครับครบรอบ60 ปีแล้วก็เลยขึ้นฮอด บ้านเกิดขึ้นฮอดแม่ตู้อา ก็เลยมาพาลูกพาเมียมากราบมาขอสมมาแม่ตู้ ขอสมมามากราบมาไหว้ขอพร จังใดก็ได้พี่น้องกันนี่แหละพื้นเพเดิมคนเฮาก็บ่ลืมความเก่าบ่ลืมบ้านเกิดดอกครับมีโอกาสก็ได้จังหวะก็มายามมา หาแม่ตู้จังซี่ล่ะครับ แล้วครับเด้อพี่น้องเอ้ยลูกหลานก็บ่มีหยังดอกเบิ่งนี่ล่ะร้านค้าเพิ่นบ้านเพิ่นกับบ้านของลูกสาวเพิ่นของ ลูกหลานเพิ่นก็อยู่ ครับเพิ่นก็เป็นห้างค้าขายของครับขายของครับขายของมีเบิดซุอย่างครับบ้านเพิ่นนะ บ้านเพิ่นมีเบิดซุอย่างครับบ้านเพิ่นมีเบิดซุอย่างร้านขายของครับ บ้านเพิ่นอยู่หน้าทางพอดีครับบ้านเพิ่นอยู่พอดีทางเป็นบ้านนาโพเด้อครับเด้อบ้านนาโพโรงเรียนก็อยู่หน้าโรงเรียนเลยครับ อยู่หน้าโรงเรียนบ้านเพิ่น บ้านอันนี้บ้านเพิ่น ร้านค้าเพิ่นบ่มีซื้อดอกร้านค้าอันนี้ครับ ลูกหลานกลับมา นี่นะครับนี่แหละครับ
หลายอันนี้ หาเงินหาทองร่ำรวย
บ่มีหยังคนธรรมดาคือฮอดบ้านเกิด คือฮอดแม่ตู้อาคือฮอดน้องพอก็เลยมาพามาลูกมากราบมาไหว้เพิ่นนะครับเด้อคันผู้ใดมัก ชอบใจก็ เห็นสภาพเห็นการเป็นอยู่ของเพิ่นก็เพิ่นก็ดีมากๆแล้วล่ะครับ ท่านนั่นก็มักกันได้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อกดติดตามนำนะครับเด้อ ครับคณะกับคนธรรมดาบ้านๆก็ขอ จบแค่นี้เลยนะครับเด้อนี่แม่ตู้อาครับแม่ตู้อาครับ ตู้อาน้องพอของคนธรรมดาบ้านๆคนเพิ่นอยู่บ้านนาโพครับตำบลหนองปลาปากอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับ นะครับอันนี้ล้วนธรรมดาก็ครับแต่ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ครับเด้อสวัสดีครับ เอาละเนาะ เอาละ